จะกินข้าว ปีเตอร์ไปเอาชามข้าวมาเร็ว ไปเอาชามข้าวมา เร็ว เร็ว ไปเอาชามข้าวมา เร็ว เร็ว ไปเอาชามข้าวมาเร็ว ไป ไป ใครไม่ไปเอาไม่ได้กินนะ หมูกี้ เอามา เอามา โอ้ เก่ง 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 ไปเอามาอีก ไปเอาชามข้าวมา ไป ไป ไปเอาชามข้าวมา ไปเอาชามข้าวมา เดี๋ยวไม่ได้กิน โอเค เก่ง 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 โอเค เอามาวางลง วางลง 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 โอเค เก่ง เก่ง โอ้ โอเค โอเค โอ้ เก่ง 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 นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง ใครไม่นิ่งไม่ได้กินนะ นั่งลง นั่งลง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง โอเค นั่งลง อ่ะ จับมือยัง จับมือก่อน กินข้าว อ่ะ หวัดดี หวัดดี อ่ะ หวัดดี หวัดดี อ่ะ หวัดดี หวัดดีก่อน โอ้โห <laughs> เอาหมอบก่อน หมอบ หมอบ หมอบลง หมอบลงก่อน อ่ะ มุกกี้หมอบลง หมอบลง ใครไม่หมอบไม่ได้กิน หมอบลง หมอบลง อ่ะ ลุกเร็ว ลุก โอเค โอเค อ่ะ กิน อ่ะ โอเค